ถีบไว้
โอ้นะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม NATT CAST GAME ครับวันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรกันนะ
ถีบไว้ครับ3A เอาเล่นขยับมา
ก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้แหละ
3A เตะ
คือเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นสองแอปนี้ไหม เนี่ย เห็นไหม นี่แหละผมเพิ่งทำเสร็จมาเรามาดูผลงานกัน Ken Master เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้นี้ก่อน เดี๋ยวผมตั้งชื่อให้มันก่อนเดี๋ยวผมลืม เอ้ย ตั้งชื่อไงวะไม่ใช่ ไม่เอาไม่เอา no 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 เรามาดูคลิปกันเอ้ยอ๋อนี่ตั้งชื่อ ตอนนี้เสียงของท่านผู้ชมมันจะดังหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวผมเบาเสียงให้ เดี๋ยวเบาเสียงให้หน่อยนะ
ค้าขายค่ะ
มา
ขายมะพร้าวจ้า
นี่ประมาณนี้ มา เรามาฟังกัน
มันหมาลูก
ไม่มีชื่ออันที่สอง
เนาะ
โอเคไม่ใช่นี่ เดี๋ยว โอเคมันเสียอ๋อโอเคอันนี้แหละ นะครับ มันก็อาจเสียงมันอาจจะแบบติ๊ดติ๊ดติ๊ดมันแบบอาจจะดังก้องไปนิดนึงนะ ก็ขอโทษด้วยแต่ก็พอฟังได้นะ เพลงที่ผมใช้มาทำเป็นอินโทรก็เป็นเพลงอะไรเหรอก็ถามว่าเป็นเพลงอะไรชื่อเพลงว่า Fly Away นะครับ Fly แปลว่าบินนะเห็นไหม F L Y Away เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันก็ขึ้นเองแหละ Fly Away ไม่ใช่ Fly Later นะ Fly Later นั่นมัน Minecraft นะครับ มาไม่ ผมแค่มาโชว์อินโทรใหม่เฉยๆนะ
เพราะความจริงต้องไปต่อ